การจับลิงลพบุรีรอบใหม่นะคะกำหนด 10 วัน 500 ตัวผ่านมาแล้วครึ่งทางค่ะได้ลิงกว่า 350 ตัวนะคะด้านกรมอุทยานมีแผนปล่อยลิงคืนสู่ธรรมชาติณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโภชซึ่งรอประชาคมจากชาวบ้านในพื้นที่ก่อนค่ะ ที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยนายสุทธิพงษ์แกมทับทิม ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรี ร่วมกันตรวจสอบความพร้อมของกรงสำรองชั่วคราว ก่อนที่จะนำลิงชุดแรกเข้าไปอยู่ในกรง ซึ่งกรงดังกล่าวค่ะมีขนาดประมาณ 8 คูณ 16 เมตร สูง 8 เมตร ซึ่งได้รับงบประมาณมาจากจังหวัดลพบุรีโดยได้มีการติดตั้งอ่างน้ำขนาดใหญ่ 3 อ่าง เพื่อให้ลิงได้ใช้เล่นและดื่มกิน ติดตั้งก๊อกน้ำหลายจุด ติดตั้งบันไดลิง ติดตั้งชั้นไม้ ให้ลิงได้ใช้เป็นที่นั่งที่นอน ติดตั้งห่วงยางให้ลิงได้ปีนป่าย ซึ่งเลียนแบบธรรมชาติมากที่สุด จากนั้นเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และกำลังเจ้าหน้าที่ทหารจากมณฑลทหารบกที่ 13 ได้ลำเลียงกรงลิงค่ะที่ผ่านการตรวจสุขภาพ เก็บตัวอย่างเลือดทำหมันสร้างรอยสักใหม่ และถ่ายรูปบันทึกประวัติทำบัตรประชากรลิงใหม่จำนวน 156 ตัว ซึ่งเป็นลิงชุดใหม่ที่จับมาจากบริเวณบ้านพักเก่าสำนักงานกองประปาเทศบาลเมืองลพบุรี มาปล่อยเข้ากรงสำรองชั่วคราว ลิงทุกตัวค่ะวิ่งเข้ากรงสำรองชั่วคราวอย่างรวดเร็วนะคะ และเข้าไปสำรวจพื้นที่ภายในกรงอย่างตื่นเต้น ขณะที่บางตัวก็มีการกินน้ำที่อยู่ในอ่างที่เตรียมไว้ให้ บางตัวก็ขึ้นไปบนที่นั่งที่เตรียมไว้ให้ด้วยความตื่นเต้นค่ะโดยลิงทุกตัวนะคะได้รับอาหารที่เป็นข้าวโพด อาหารเม็ด รวมทั้งผักสดกินกันอย่างเต็มที่ ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีการปล่อยลิงที่จับมาจากจุดต่างๆ เช่น จุดชโยวานิชนะคะ จุดศูนย์การค้ามโนรา เข้ามาในกรงใหญ่ที่เป็นลิงฝูงเดียวกันไปแล้วบางส่วน ซึ่งพบว่าลิงสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยที่ไม่กัดกันค่ะ ซึ่งการปฏิบัติงานในวันนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ยังคงกระจายกำลังออกปฏิบัติงานวางกรงดักจับลิงแยกเป็น 4 จุด ซึ่งสามารถดักจับลิงรวมทั้งหมดนะคะ 4 จุด ได้รวมกว่า 353 ตัว ซึ่งแยกเป็นลิงฝูงตึกย่านอาคารชโยวานิช 98 ตัว ลิงฝูงย่านศูนย์การค้ามโนรา 29 ตัว และลิงฝูงบ้านพักเก่าสำนักงานกองประปาเทศบาลเมืองลพบุรี 226 ตัว รวม 353 ตัว จากที่ตั้งเป้าไว้ 10 วัน ให้ได้ลิงไม่น้อยกว่า 500 ตัวค่ะ ด้านนายสุทธิพงษ์แกมทับทิมผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรีกล่าวว่าสำหรับลิงที่จับมาถือว่าเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันจากหลายหน่วยงานตามแผนควบคุมประชากรลิงที่มีปริมาณมากในเขตเทศบาลเมืองของจังหวัดลพบุรีให้มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนซึ่งในอนาคตกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้มองแนวทางที่จะนำลิงบางส่วนไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโภชอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีซึ่งมีพื้นที่ป่านะคะประมาณ 8,440 ไร่ซึ่งเหมาะแก่การนำลิงไปปล่อยแต่ก็ต้องมีการทำประชาคมสอบถามความคิดเห็นจากชาวบ้านในพื้นที่ก่อนและต้องมีการออกแบบทำกรงคอกเพื่อกันไม่ให้ลิงออกนอกพื้นที่โดยจะนำลิงที่มีปัญหาไปใส่ไม่ใช่นำลิงไปใส่จังหวัดขออภัยค่ะไม่ใช่นำลิงทั้งจังหวัดไปใส่ค่ะ